ใครมีปัญหาเรื่องการเงินบ้าง หรือใครมีข้อสงสัยที่ไม่กล้าถามใครบ้าง มาครับ วันนี้ผมจะมา spoil รายการใหม่ของทางศูนย์อบรม ThaiPFA นะครับ ชื่อรายการว่า ThaiPFA Talk นะครับ ซึ่งทางทีมงานศูนย์อบรม ThaiPFA นะครับ ศูนย์อบรมต้นแบบที่เริ่มเล่าเรื่องการเงินตั้งแต่ยุคที่คำว่าวางแผนการเงินยังไม่มีใครพูดถึงนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่จะตอบปัญหาคำถามที่คุณเคยอยากรู้แต่ไม่กล้าถามนะครับ แล้วก็จะเคลียร์ทุกข้อสงสัยที่คุณเคยอ่านแล้วงงกว่าเดิม และเราจะทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของคนในวงการนะครับผม ติดตาม ThaiPFA Talk นะครับ โอ้ตอนนี้ก็นะหลับไปก่อนเนาะระหว่างรอเข้าฉาก <laughs> ครับผมก็ฝากติดตาม ThaiPFA Talk ได้ในเร็วๆนี้นะครับ รู้เรื่องเงินก่อนชีวิตเดินไวกว่าใครแน่นอนครับผม โดยมีผมนะครับชาย ThaiPFA นะครับแล้วมีน้องอีกท่านหนึ่งชื่อ
ทีมจาก ThaiPFA ครับ
ครับผมพวกเราก็มีความตั้งใจเนาะในการทำรายการนี้ออกมาเพื่อทุกท่านใช่ไหมครับทีม
ใช่ครับ
แล้วทีมเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ฮะ เตรียมตัวอะไรครับ
เตรียมตัวในรายการนี้ยังไงบ้าง
ก็ซักซ้อมครับแต่งหน้า
<laughs> แต่งหน้านะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนได้ในรายการ
ThaiPFA Talk
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ